เมื่อ เอฟ ซี มาเที่ยวหาแล้วนั่งเครื่องบินผ่านบ้านบีพอดีก็ถ่ายไว้เลยสิคะรออะไร ไม่รักกันจริงไม่นั่งเครื่องบินมาหานะคะเนี่ย <laughs>
ยังมีอีกแต่ลืมครับ
เล่นได้แค่เนี้ย
ที่บ้านบีมีเปียโนไว้ให้แขกเล่นด้วยนะคะ เมื่อวานหลังจากกินข้าวเที่ยงกันเสร็จแล้วบีก็พาพี่ทั้งสองคนเข้าไปเที่ยว ที่แรกอะบีพาไปที่โมอายก่อน แต่ว่ามันปิด พอตรงนั้นปิดบีก็พาพี่เขาไปเที่ยวอีกที่หนึ่งนั่นก็คือจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดนางาซากิที่ทุกคนต้องมา ที่นี่ก็คืออินาซายามะ ที่เที่ยวตรงนี้มีให้ขึ้นสามทาง หนึ่ง รถยนต์ สอง นั่งกระเช้า แล้วก็สาม เป็นตู้รางค่ะ คือตู้ลักษณะคล้ายกระเช้าเลยแต่ว่าเป็นรางเหมือนรางรถไฟ บีก็เพิ่งเคยขึ้นกระเช้าที่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ สวยมาก ส่วนตัวบีเองมาที่นี่ สามสี่ ครั้งแล้วค่ะ
นางาซากิเมืองชาวเขา
อากาศข้างบนจะเย็นสบายมาก อากาศต่างจากอุณหภูมิข้างล่างเลย พอขึ้นมาถึงข้างบนสุดแล้ว เราก็จะเห็นเมืองนางาซากิค่ะ ทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้นั่นก็คือตัวเมืองจังหวัดนางาซากิทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนที่โดนระเบิดนะคะ จะอยู่เนี่ยโซนๆนี้แหละค่ะ นี่โซนนี้เลยแถวๆนี้เลยที่โดนระเบิด ที่นี่นะคะเป็นที่ขึ้นชื่อว่าวิวงามตอนกลางคืนที่สุดอันดับสามของโลกเลย แล้วก็เป็นอันดับสามของประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ คนดูนะคะ จังหวัดนางาซากิมันก็จะมีแต่ภูเขาแต่ดอยแบบนี้เลย ผู้คนเขาก็จะเดินกัน คนที่อยู่บ้านบนดอยไม่มีรถก็ต้องเดิน ไม่ต้องตกใจนะคะ เขาใช้ชีวิตกันแบบนี้เป็นปกติเลยค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นทางที่จะไปกุงกังชิมะหรือว่าฮาชิมะนะคะ ก็ไปทางนี้เลย เลี้ยวขวาไปเลย ส่วนตรงนี้เป็นจุดที่เราจะขึ้นไปชมวิว มีทางให้เราเลือกสามทางนั่นก็คือเดินขึ้นบันได เดินขึ้นตรงนี้ แล้วก็ขึ้นลิฟต์ไป แล้วแต่เราจะไปเลย ที่นี่เขาก็มีเปียโนให้เล่นอีกนะคะ ทุกคนเห็นเกาะเล็กๆไกลๆนู่นไหมคะ นั่นแหละค่ะ ฮาชิมะหรือว่า
หนูว่าอันนั้นแหละเหมือนสุด
กุงกังชิมะ หรือว่าเกาะเรือรบนั่นเองค่ะ จุดนี้นะคะ บีแนะนำให้ขึ้นมาตอนเย็นแล้วก็อยู่ยาวจนถึงตอนกลางคืนเลย วิวสวยมาก มาเที่ยวครั้งนี้บีเจอคนไทยด้วยนะคะ สองคนแล้วก็เจอน้องหมาด้วย มีฝาท่อระบายน้ำแบบการ์ตูนด้วยนะคะน่ารักมากบีจะพาไปดูบ้านคุณตาที่เสียชีวิตไปที่บีไปบ่อยๆ
市内に何千本散らばってんですよ。この人が。
สังเกตที่โล่งๆตึกสีเทานั่นแหละค่ะ พอเราเที่ยวกันหนำใจแล้วก็กลับค่ะ นี่ไงที่บีบอกเมื่อกี้ตู้รางนะคะ ขึ้นทางนี้ก็ได้แล้วแต่เราจะขึ้น แล้วที่สำคัญวิวห้องน้ำสวยมากทุกคน ตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นมาไม่เคยเห็นห้องน้ำที่ไหนสวยเท่านี้มาก่อนเลย สวยมาก จึ้งสุดๆ แนะนำสำหรับคนไทยเลยค่ะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวนางาซากิมาที่นี่เลยได้วิวสวยสุดๆ แต่อย่ามาวันที่ฝนตกนะคะ <laughs> ไปเที่ยวไหนก็ไม่ต้องพกฝนไปด้วยค่ะ <laughs> นั่งกระเช้าแบบนี้แล้วคิดถึงแม่มากนะคะ ถ้าบีเอาแม่มานั่งแบบเนี้ย เหือตีนเหือมือออกหมด <laughs> แกกลัวความสูงเจ้า หลังจากนี้พอเที่ยวกันเสร็จบีก็พาพี่เขาไปกินซูชิที่ดังที่สุดในจังหวัดนางาซากิ ชื่อร้านว่าวากาตาเกมารุ